โหลดทำไมแน่ ว่าเสร็จนะถ้ายังมีท็อปอยู่ ทีนี้ฉันไม่ได้ถึงอะไรเลย คือ มัวแต่วาดรูปพี่ทำไมมัวแต่วาดรูป แต่ฉัน ไม่วาดรูปอ่ะมันเบื่ออะไรเหรอเนี่ย เบื่อมากมากเลยเราจะมาดูปัจจุบันของนี้จะสร้างปัจจุบันของใหม่ ปัจจุบันโลโก้ปัจจุบันใหม่จะต้องเป็นแบบนี้ มันตัวใหม่ๆได้ไหม <laughs> เสกมาเองก็ได้เสกมาเอง เสกมาเองมันใช้ทำงานทดลองเฉย ว่ามันสวยนะ เราจะมาแกล้งเปิดต่อไปก็ได้ นี่ขอวาดรูปก่อนนะก่อน <laughs> ชอบวาดรูปอ่ะ ชอบวาดรูปอะไรแบบนี้ คือสร้อยของมันสร้อยทั้งหมด สร้อยมันใส่ที่คอนี่ตัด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  ใช้กันไงตัดก็ ยังไงวะ ตัวละครพีมันจะพิมพ์แบบมังกรเพชรนะเป็น เปลี่ยนชื่อเป็นหมาป่าเพชรก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครรู้มาแปลกกูก็ได้ โอเคมันมาไปเล่นกันนะ โอเคไปวาดรูปเล่นกันเถอะ อย่างหนึ่ง พับหน้า ไม่เอาทิ้งก็ได้ ตายเรียบแบบ ไปดูต่อแล้วกูอยากจะต้องการอะไรจ้ะ โอ้ย รสชาติแบบ
This is gonna be the death of me. I know how to speak Russian, but I can't do the Russian accent. But like, yes.
เครียดอะไรวะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เล็ก ตื้อตึกตึก เย้ กูไม่เหี้ยอะไรกูฟัก ฮะกูจะว่าใครวะเนี่ย โลโก้แบบนี้ วาดแบบที่เป็นโลโก้แบบนี้น่าจะดีแหละ ใช่ กูเก่งมากอะเวอร์ชั่นเอาโลโก้แบบนี้มาทำเป็นวัชชิลเมนก็ได้ ตัวนี้คือกูโอ้ยปวดแกโอ้ยพ่อ ปวดท้อง กูปวด
Hi there everyone, Tiny One Badger here fixing her hair because I was just wearing this and,
ปิดเสียง มากเล ย กูไม่ถ่ายรูป
fursuit's hair. It's awful. Well,
แม่งเลย ถ้าถ่ายรูปทำไมมันเนี่ย มังกร ฉันมาถ่ายคลิปไปอยู่มาเลยกันเลย คลิปไม่จะพูดตัวนี้พูดได้ มาดิ ทำอะไรอยู่จ๊ะอ๋อใช่ เดี๋ยวเอาปิดก่อน เริ่ม ทำอาหารข้าวด้วยจ้าจ้าจ้า อะไรเนี่ยเราจะทำกับข้าวเราจะทำกับข้าวทำกับข้าวอะไรดี ต้อง ทำมีดเดี๋ยวอย่าใช้มีดกูตัดได้นะเพราะมือละ กูใส่ไปนี่ตัดค่อยๆเหมือนคนละ ตัดเหมือนคนนี่แหละเหล่านี้ เอาไปทอดเหมือนคนแล้วตัดเนยตัดเนยเข้าไปตัดเนยเข้าไป เอาใส่เนยเข้าไปแล้วตัด แล้วเอาเข้าไปใส่เข้าไป แล้วกูเอา เว้ยกูจะตัดเนื้อเนี่ยตัดเนื้อตัดเนื้อ ตัดเนื้อบดแล้วมันตัดเนื้ออะไรเนี่ย ตัด มองอะไรมองอะไรจ๊ะ ไปนู่นเลยคน นะ นี่ทำข้าวกินอยู่ ไม่วางเลยทำกลัวเป็นเชฟแหละ ไม่เคยทำหาแบบดูคลิปคนไทยมั่งคลิปคนไทยทำความเป็น สวยได้กูทำตามมั่ง หยิบหน่อย จ้ะเร็วเร็ว ฮะไปกู แล้ว เปลี่ยนแล้วต้องใส่แล้วนี่เอาเนื้อมาด้วยแล้วใส่เข้าไปใส่ไม่ได้เลย ต้องล้างมือก่อน ล้างมือแบบคนธรรมดากูไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว นี่ ก็ใช่ ปิดคลิปเลยไปละ